สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมนึ่งฟักทอง นึ่งฟักทองไว้กินกับสลัดตอนเช้า ชอบมากพักหลังๆเนี่ยเราเริ่มต้องมาดูแลตัวเองแล้วล่ะ เพราะว่า <laughs> อายุเราเยอะขึ้นใช่ไหมเออเราอาหารการกินเราก็ต้องปรับนิดนึงอันนี้ติดกิน อย่างน้อยๆตอนเช้าเนี่ยก็จะมีขนมปังไข่ดาวกาแฟอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมีสลัดต้องมีสลัดหรอกนี่มีสลัด ได้บีทรูท บีทรูทดีมากเลยบีทรูท ทูน่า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 ขาดไม่ได้เลย ต้องมีมะนาวทำสลัดเราต้องมีมะนาว เพราะมันจะช่วยไปตัดเลี่ยนน้ำสลัด ความเค็มของน้ำสลัดมีแล้ว แต่เราเพิ่มความเปรี้ยว ให้น้ำสลัดดีดีมาก หัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ มะนาว มะนาว ทุกครั้งคือจะติดกิน ติดกินสลัดติดกินแบบคนตุรกี คนตุรกีเขาจะต้องบีบมะนาวใส่กับทุกสิ่ง สลัดก็มีมะนาวมีเกลือแค่นี้ก็คือแบบไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเยอะ แต่ก็อร่อยดี แต่เรามันมีน้ำสลัดไง